หนูจ๋าอยากเคาะเท้าเสียงดังไม่เอาค่ะบอกแล้ว แล้วหนังสือว่างของใครสองเล่มคะ ทำไมไม่หยิบดูกันคนละเล่ม ฉลาดน้อยจังเลยนะ มาคอยลอกเพื่อนแล้วมันจะทันไหม แล้วเล่มนี้บนโต๊ะเนี่ยของใครหนึ่งเล่มเนี่ย